หลายๆคนมักจะปล่อยให้ความกลัวเนี่ยเข้ามากัดกลืนกินชีวิตแทนที่จะเป็นความสุข ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์ช่องครูเมญ่า วันนี้ขอนำเสนอความสุข สุขภาพ และความมั่งคั่ง เชื่อไหมคะว่าความสุขเนี่ยเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้คุณน่ะมีทั้งสุขภาพที่ดี และมีความมั่งคั่ง เพราะว่าการที่คุณมีสุขภาพที่ดี และคุณมีความสุข ก็เช่นเดียวกันก็จะเป็นเรื่องง่ายที่จะมั่งคั่ง ถ้าหากว่าคุณมีความสุข และทั้งสามสิ่งนี้ไม่ว่าจะเป็นความสุขสุขภาพและความมั่งคั่ง เป็นสิ่งที่สำคัญมาก สุขภาพทำไมถึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เพราะถ้าหากว่าคุณตาย ความมั่งคั่งและความสุขก็ไม่มีความหมาย ไม่มีความสำคัญอะไรนัก คนส่วนใหญ่อะอาจจะยอมที่จะเสียสละ เพื่อให้ได้อย่างอื่นมากกว่า เช่น หลายๆคนสละความสุขเพื่อความมั่งคั่ง หรือยอมเสียสุขภาพเพื่อความมั่งคั่ง สมัยก่อนพ่อแม่ของเราเนี่ย ท่านมักจะทำงานหนัก และก็ไม่ใส่ใจสุขภาพ เหมือนอย่างแม่ของครูเมญ่าเนี่ย ท่านทำงานหนักมาก แต่แกเป็นผู้หญิงที่เก่งมาก ทั้งขับรถเอง เข้าไร่เอง รับซื้อสับปะรด รับซื้อมะพร้าวสมัยก่อนนะคะ เรายังเป็นเด็ก พอหลังจากนั้นท่านก็กลับมาถึงบ้านเสร็จ อาบน้ำกินข้าวเสร็จ ยังต้องกลับมาทำงานบ้านเสร็จ ก็ต้องรับสินค้าสับปะรดมะพร้าวนะตีรถเข้ากรุงเทพ สมัยก่อนเขาเรียกตลาดสี่มุมเมือง ก็ยังจำภาพท่านได้เลยค่ะ ท่านก็ทำงานหนักมาก ดังนั้นนะคะ ถ้าพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างความสุขสุขภาพและความมั่งคั่ง หลายๆคนที่มีสุขภาพดีแต่ไม่ค่อยมีความมั่งคั่ง นั่นก็ทำให้เขาไม่มีความสุขเท่าไหร่นัก แต่บังเอิญถ้าคุณโชคดีมีสุขภาพที่ดีและมีความมั่งคั่ง คุณก็จะมีชีวิตที่ยืนยาวและมีความสุขกว่าคนที่สุขภาพไม่ดีและไม่ค่อยมั่งคั่ง แม้ว่างานวิจัยสมัยนี้จะก้าวหน้าไปมากก็ตาม แต่ก็ไม่มีใครสามารถการันตีบอกคุณได้ว่า ยาจะมีผลต่อสุขภาพในอนาคตอย่างไร ถึงแม้ว่าคุณจะมีความมั่งคั่งพอที่จะจับจ่ายซื้อสิ่งต่างๆได้ก็ตาม ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณมีความสุข มีสุขภาพที่ดี และมีความมั่งคั่ง คุณก็ถือว่าเป็นผู้โชคดีมากๆเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ หันมาดูแลใส่ใจสุขภาพตัวเองให้มีความสุขนะคะ คุณเมญ่าหวังว่าคลิปนี้นะคะ พอดแคสต์ดีๆนี้จะเป็นแรงบันดาลใจส่งเสริมให้ผู้ฟังทุกท่านมีความสุขสุขภาพและความมั่งคั่งที่ดี หากมีคอมเมนต์อะไรก็สามารถพิมพ์มาบอกใต้คลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่เป็นกำลังให้กับครูเมญ่า ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วขอให้ผู้ฟังทุกท่านจงมีความสุขสุขภาพความมั่งคั่งที่ดีค่ะ